Happy New Year ค่ะ ข่าวดีประจำเดือนมกราคม ปี 68 นี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ คลิปนี้เนี่ยสำหรับ 6 ราศีแรกเนาะ ส่วนอีก 6 ราศีที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไปทำให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ มาดูลัคนาราศีกันก่อนนะคะ ได้แก่ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ กรกฎค่ะ ราศีกุม ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ แล้วก็เป็นชาวราศีมีนนะคะ ขอดูหน่อยนะ ขอเช็ค energy กันก่อนแล้วกันนะคะ ขอเช็ค energy กันก่อนเนาะ energy ของตัวคุณนะคะ เป็นอะไรยังไงบ้างคะ ในปีนี้ ตัวคุณเองอะค่ะ น่าจะมีความกังวล บางคนอาจจะหมายถึงกังวลในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะหมายถึงกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่าย ตัวคุณเองน่าจะต้องมีการปรับตัวอะไรบางอย่างค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ หลังจากนี้ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการหาเงิน หรือว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการที่ จะต้องทำอะไรบางอย่าง จะต้องแบบ มันเหนื่อยอะ มันทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ในเดือนนี้นะคะขอดูกันหน่อยนะคะ แล้วข่าวดีที่ตัวคุณจะได้รับเนี่ย มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ ข่าวดีของคุณ การงานดีนะ การงานค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ แต่ว่าการเงินอาจจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เป็นไปได้เหมือนกันว่าตัวคุณน่ะอาจจะเหมือนกับว่าใช้เงินมือเติบ <laughs> คือใช้เงินเยอะ ใช้เงินตามอารมณ์ ใช้เงินตามความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา แต่ว่าในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะดี ใครที่กำลังหางานอยู่ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้งาน ใครที่กำลังมีความคิดที่จะทำธุรกิจอยู่ ถือว่าเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะ อาจจะต้องใช้การตัดสินใจ ใช้ความมุ่งมั่น ใช้การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดนะคะ ในเดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะ ใครที่ประสบปัญหาเรื่องการเงินอยู่ตัวคุณเองไม่ต้องกังวล เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการจบบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันจะได้เริ่มต้นใหม่ มันมีแนวโน้มที่จักรวาลกำลังจะส่งบางอย่างเอามาให้คุณ บางคนอาจหมายถึง ในเดือนนี้ค่ะ มันเป็นเดือนที่ตัวคุณเองจะได้จบกับความสัมพันธ์ หรือว่าได้จบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน toxic แล้วมันมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนใหม่ มันมีเกณฑ์ที่จะมีอะไรดีๆ ที่มันดีกว่าเดิมเข้ามานะคะ ไพ่เดทก็ขึ้นมาเตือนแล้ว เอาเป็นว่าในเดือนนี้เนี่ยตัวคุณไม่ต้องกังวลอะไรมาก คือใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะคะ เพราะว่าหลังจากเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ย ชีวิตของคุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเตรียมตัวให้ดีนะคะ เตรียมตัวให้พร้อม จักรวาลกำลังจะส่งสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาให้คุณค่ะ